สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้ส พาโชคก็มาที่ดอนปู่ตานะครับ ตอนสายๆน้อยนี่แหละครับ ก็เลยแวะเข้ามา อัปเดตสถานการณ์ให้พี่ให้น้องเฮา เบิ่งซื่อๆนี่แหละครับ ว่ามื้อนี้มีเหตุการณ์จังใดมีหยังเกิดขึ้นแน่จังซี่นะครับก็เลย แวะมาเบิ่งแต่ มื้อนี้ก็ได้ข่าวแว่วๆว่าพ่อจ้ำเพิ่นที่สิ แถลงมีแนวที่สิเว้าให้พี่ให้น้องฟังอยู่ครับ เพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดนี่แหละครับ อาจจะเป็นช่วงบ่ายๆครับพอจำเราก็ที่แถลงแต่ตอนนี้ก็แอดก็สิพาให้เบิ่งว่ามีเหตุการณ์หยังเกิดขึ้นแน่ครับ อยู่ใน บริเวณ ดอนปู่ตาเฮาครับ มื้อนี้ก็พี่น้องก็บ่ใครมีปานใดหรอกครับอาจหรือว่าอาจสิเช้าอยู่ก็บ่จักก็แต่ว่าก็มีมาประปรายอยู่ครับเพิ่นก็มีมาเรื่อยๆอยู่ ก็บ่คือยังซุมื้อเนาะครับเนาะอาจสิเนื่องจากว่า มีโควิดก็บ่จักครับ ครับ เฮาก็ลองเข้าไปเบิ่งเนาะครับ พี่น้องครับ ตามส พาโชคมาครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งภายในครับ
เขาวัด
พ่อคือบอกขอตามลงมาจากนี่
โอ้ยผมบ้าไปเลยนะพ่อไม่ได้บ้าข้าวสารเนี่ยพ่อบ้าข้าวหวาน
อยู่เพิ่นหรอก
กล้วยเฮาอยู่นี่เด้แม่
บ่น้ำตาลพ่อเนี่ยเอามาบ่ เพิ่นบ้าบ่ายแล้วว่าซั่นนี่
ไปแล้วเอาตัว
นี่ขันดอกโอ้ดอกไม้อยู่นี่มาแกง นี่ดอกไม้นี่ไม้นี่ก็ดอกเอาลูก
ดอกไม้นะ
นี่แหละครับ ดอนปู่ตาเช้าของวันที่24ครับ ในช่วงสถานการณ์ที่บ่ปกติครับ แต่ว่าสร้างเพิ่นก็มาทำงานอยู่ปกติครับ
ข้อสอง อาจารย์ผู้หลวงข้อสองสูงลง
ไม่หยัง
เสียงอยู่ในถัง
แยกปัญหา
ขันหาขันแจกขันแจก
หาแล้วบ่เนี่ย ที่ละหนึ่งหา
อันนี้นะคะ พอดีมีข่าว โรคระบาดนะคะโควิดนะคะ ประจำว่าเราเกี่ยวกับโควิดหรือว่า ดอนปู่ตาบอนะคะ เพื่อให้ท่านผู้ชมนะคะที่อยู่ทางไกลนะคะ เผื่อว่าถ้าคุณอยากมาเนี่ย จะได้รู้ข่าวนะคะ
เดี๋ยว พวงมากันเด้อค่อยกันเด้อสิกายเด้อ
มาหาประจำ เข้าไป
ผู้ใดก็อยู่ในเหตุการณ์น่ะ ที่แรกนะ
บ่ได้บ่มีผู้อยู่ในเหตุการณ์ไว้แต่ขี่รถเบิ่งกัน
อยู่น้ำเหตุการณ์กันยังว่าจื้อ
ว่า
บ่จื้อ
ถามแม่พ่องค่อยสิฮู้
ถามไว้ก่อน
ถามแม่พ่องแต่ว่าเพิ่นเป็นคนสอนเฮาเฮาบ่กล้าเลี้ยวนั่น
นั่นไปถามเขาบอกไก่
ไปถามบักไก่นะ
เพราะว่าคนขับรถ
โอ้
ไปถามบัก
โอ้ ไปถามไอ้
ลูกตาเซียน
โอ้นั่นบ่นั่นบ่
นั่นเสียเขียวๆสีฟ้าสี
เดี๋ยวที่ว่าฟ้าอันวันบ่ ไปผู้ชมครับไปถามเพิ่นเบิ่งดู
ไปถาม
แต่ว่า
เขาเจ้าว่าแม่นเถอะเด้คัน
แอดทั้งหลายก็มาได้คือเก่าล่ะแม่นหยัง
รถสวนศพว่าซั่น
เอาบ่แม่นจังไหน
สพระโศก
ปีนั่น
ผู้ข่อยก็สิไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นต่อไป
ไปบ้านดุงแม่นบ่ไป พากันไปคำชะโนด
อืม
จังไปพุ่นเด้อ
บ่โง่ขึ้นมา
อืมอืม
โง่ขึ้นมารถ
ไปนำหมู่ข่อยโลดบาดนี้
หลานนี่ล่ะโง่ขึ้นมาพอดีเพิ่นแห่ศพออกไปมารถมันถือทั้งหลังทั้งบน
โอ้รถติดข้างล่างข้างบน
รถมัน รถคันของมันล่ะไปสวนเพิ่นก่อนเพิ่นออกจากเฮียนมาแม่นบ่
โอ้ไปสวนศพเพิ่นแห่ออกเฮียนมา
พอดีผู้นี้ก็สวนรถบัดนี้
โอ
โอ้รถ้สวน
รถคันขี่เจ้าของขี่มานี่กับหลานน่ะ
ขบวนแห่นี่ติ
แต่ว่าแม่นั่นอีหลีเด้
มาสวนศพเพิ่นแห่ออกจากบ้านว่าก็ออกกันน่ะ
ครับ
พอดีก็โอ้ยทั้งหลังทั้งบนรถมันน่ะ
โอ
โอ้
้
มันเคยออกมาสู่ขั้นนั่นล่ะคันที่เฮา
มันสำคัญอยู่ดิอันนี้ก็ได้เนาะ
คันเฮาสวนน่ะ
โอ้สำคัญอยู่ตัวละ
สำคัญคันเฮา
ว่าแล้วก็ได้
เบิ่งคักๆเดี๋ยวจะสัมภาษณ์
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวสิพาไป สัมภาษณ์ผู้เพิ่นอยู่ในเหตุการณ์ ฮะ
พุ่นไกล
มาตามบนพระโชคมากครับพ่อพี่
เดี๋ยว ข่อย
ครับ
น้องครับ
ออกก่อนหมู่อยู่แต่ว่า
นี่แหละครับเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งรถสวนขบวนแห่ศพเพิ่นว่ามักสีคิ้วว่าซั่นครับ
ข่อยย้านรถ ตำกันก็เลยบ่นั่น
รถขั้นไหนกันเนี่ยนะครับที่สวนทาง
โทรถามแม่พ่องก็ได้
รถขั้นไหนกันเนี่ยที่สวนศพนะหลังจากที่ศพออก
โทรถามแม่พ่องเราเป็นคนสอนข่อย
ไหนก็สวน
อืม
เขาก็เคยได้ยินนี่แหละค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็สิไปถามเพิ่นนะคะเพราะว่าแถวบ้านแอดเนี่ยบ่ได้มีความเชื่อเรื่องแบบนี้นะคะหรือว่าบ่รู้คือกัน
โอ้มาใส่มาขั้นไหนดีแล้วเหรอ มันกระตูนบาง กระตูนบางเนี่ยอะไรเนี่ย
โอ้ย
การ์ตูนแม่อยู่
ไม่รถเขาเนี่ย
โอ้ การ์ตูน อุดรมาเป็นผู้เห็น ว่าแม่ผู้ใดเห็นแค่ไหน
เห็นครับ
โอ้เห็นว่าครับเห็นว่าครับวันไหนแต่เขาว่าการ์ตูนเขาเจ้าที่บังป้ายทะเบียนนั่นวะ
อืม
แล้วมันนี่
ตัวที่สามครับ
ตัวที่สามป่ะครับ
เขาว่ามัน
ตัวนาบอกว่าครับคือตัวหลังป่ะครับ
ตัวที่สาม
ตัวที่สามหน้าคือตัวที่สามหลัง
หลัง ตัวมีสี่ตัว
ตัว โอ้มันมีสี่ตัว
เป็นรถมอเตอร์ไซค์เหรอคะ
มอไซค์
โอ้เรียกตัวใดที่นี่
ข้างหน้ามันเก่าหนึ่ง แต่ท้ายมันสี่นะตอนตัวที่สามมันคอยว่ามันหนึ่งนั่นแหละ
เก้า มา ถ้าคำว่าเป็นหนึ่งกับเป็นสี่
เออตอนมันนี้ละ
เพราะว่าหัวแหลมๆเหมือนกันมันมา
เออมันบังการ์ตูน
โอ้มันบังการ์ตูนเพิ่นเอาการ์ตูนติดไอ้บังป้ายแผ่นทะเบียนไว้เห็นบ่
เออ เออก็เลี้ยวไปซื้อดอก
อันเลขหยังบัดนี้เลขทั้งสี่ตัว
ค่อยเอา9114เนี่ย
9114
เออ
9114อ้าวบ่เป็น44
บ่เขาเห็น มันบ่แน่ใจตัวนั้นแหละ
โอ้
เขาเจ้าเห็นซีก็บ่จัก
บางคนเห็นเป็น44หมายเลขทะเบียนรถที่แซงไปเนาะ
เออถ้ารถเปียบมันเบิ่งง่ายอยู่
พี่ครับ
อันนี้มอไซค์
พี่ครับ อันนี้เป็นมอไซค์ตี
เออมอไซค์คันแรก
จะเลยเบิ่งเป็น9114เนาะ
เออ
ฮะจังไดก็อยู่ใน ค่ายอยู่ในค่าย91นี่ละเอ้า
เอา 9114 ครับท่านพี่น้องครับท่านผู้ชมครับ9114
ฮะ ผู้ใดก่อน
ถ้าจะ ไม่ทำ
ผู้ตายแล้วหั่น โอ้ยว่ากูอุกอังชนะบัน
เดี๋ยววันนั้นไปถามเขาไปกี่
เนี่ย
นี่แหละครับท่านผู้ชม ผู้รับเหมาดอนปูนี่ครับ เพิ่นฝันได้202ครับ202ครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ครับอันนี้ก็เป็นเลขฝันครับเพิ่นฝัน ที่ออกบ่ออกมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ แต่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องก็ได้ครับ
เดี๋ยวมาถึงห้างที่บัตร
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ
ไอ้พ่อ มาฝันนู่นเนี่ยมาฝัน
โอ้เพิ่นว่าสิติดตามผู้จังได จังไดกันเดี๋ยวถามเพิ่นก่อนเพิ่นสิว่าจังไดล่ะ โอ้คนทางไกลจะนี่มาแต่ทางคนนี้
นี่แหละครับท่านผู้ชมเสียศักดิ์เพิ่นก็ฝันวางสันนะครับเพิ่นฝันได้202แต่เพิ่นมาซื้อมัน ตัวท้ายมันก็ได้502ครับ ก็บ่ได้ตามที่เพิ่นฝันนะครับกับอันนี้ก็ ฝากไว้ให้พี่ให้น้องเข้าไปรุ่นเบิ่งครับ เพราะเป็นแนวทางครับอันนี้ก็เป็นเลขแนวทางตัวหนึ่งครับสำหรับพี่น้อง ที่สิได้รุ่นกันครับเพิ่นก็บอกให้ฟังสิละครับท่านผู้ชมครับ ผิดถูกก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อครับ เป็นละครับท่านผู้ชมตอนเช้านี่ แอดก็มาที่ดอนปู่ตาก็เลยขึ้นมาที่บ้าน พ่อจำครับ พอมีคนบอกว่าไปซ่องบ้านเลขที่พ่อจำมาให้ในเรื่องว่าสันแล้วก็พอดีบ้านเลขที่พ่อจำนี่ครับ มันไปตรงกับเลขปูผาแดงนะครับ พอเลขปูผาแดงเพิ่นให้20เนาะครับแต่ว่า บ้านเลขที่พ่อจำเฮาก็102หมู่5ครับ หมู่5ก็เพิ่นไปตรงกับเลขปูผาแดงที่เป็นเลขเด่นของเพิ่นครับ เด่น5ครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับคือเลขตัวเด่นของปูผาแดงคือ20บ้านเลขที่พ่อจำเฮากับ102ครับ หมู่5ครับ ส พาโชคก็เลย ฝากพี่ฝากน้องไปวิเคราะห์เอาครับตัวนี้ก็ได้ให้ไปวิเคราะห์เอาเองนะครับเด้อพี่น้องก็ได้ว่า มันเป็นเลขในใจหรือเป็นเลขที่โดนใจพี่น้องบ่นะครับ ครับตอนนี้ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งเต่าอีกครับ เต่ามือนี่มันไข่บ่ครับเพราะว่า หลายมือละสพระโชคก็บ่ได้มาที่ หม่อง เต่าอยู่ครับหม่องที่ บ้านพ่อจำเฮานี่แหละครับมาเที่ยวก่อนเห็นมันไข่อยู่ครับ เดี๋ยวนี้ก็เลยสิมาเบิ่งอีกครับว่าตอนนี้มันมีจักไข่นะครับ โอ้ โอ้ตอนนี้ไข่มันฝังแล้วครับเอาพอจำเอาไส้มาให้ครับ เอาไส้มาให้มัน ไข่เต่าก็อยู่นี่แหละครับ ห้อยขึ้นไปเยอะครับ มีห้อยเต่าขึ้นไปเคลียร์เยอะครับ
เอออีหยังก็
นี่แหละครับท่านผู้ชมแอดก็มาส่องเต่าให้พี่น้องเบิ่งว่ามันมีตัวเลขให้ลุ้นบ่ครับพี่น้องก็ลองลุ้นเบิ่งครับว่าพี่น้องเห็นตัวใดครับอยู่ที่
นะ อะไรก่อน
ตัวของเต่าเนี่ยแหละครับบางที่พี่น้องอาจจะมีตัวเลขได้ลุ้นได้
ยัง บ่
เราสิปิด
ลงทุนในงวดนี้อยู่ครับ
แล้วล่ะเราบ่อันเฮ็ดอันนั้นนะ
นี่แหละครับท่านผู้ชมพี่น้องเบิ่งให้ดีๆนะครับเด้อบางที่
ถ่ายคลิปเราอยู่ปิดมื้อนี้
อาจจะเป็นเลขที่
เพราะว่าก็ให้เราแถลงข่าวปิด
อืม
อาจจะเป็น
มันจะไปใส่มันบอกว่า
เลขที่ ดี
เพราะว่าสองซองนั้น
โดนใจพี่น้องก็ได้ครับที่อยู่ใน
อันนั้นแล้ว
ได้ไปแล้วบ่
ตัวเต่าเนี่ยครับ
แม่นสองซองเมื่อกี้นี้
อ๋อ
พี่น้องครับ
ไปเว้าเรื่องพอจำปิดบ่
พยายาม ส่องเอาครับส่องหาตัวเลขที่มันโดนใจพี่น้องครับบางที่ก็จะได้โชคได้ลาภจากเต่าครับ
อันนี้แถลงปล่อยข่าวไปว่าปิดเฮาก็
ลองเบิ่งกันดีครับพี่น้องครับ
เฮามันข่าวน้ำมันนี่มันก็บ่มันสิบ่แถลง
ครับ
แรงโลด
แอดก็เห็นอยู่ครับแอดก็เห็นเป็นเลข5แล้วครับตัวหนึ่งที่เด่นๆแต่ว่า
ถ้าเดี๋ยวคนอยู่ไกลจังมันสิได้ลงมา
ยังหาตัวใส่บ่ทันได้ครับแต่เห็นที่แน่ๆคือ5แล้วครับ อยู่หัวในบางที่ก็มองเบิ่งข้างนึงก็คือเลข4เบิ่งคือเลข1ครับท่านผู้ชมครับ บางที่ก็จะเป็นเลขแนวทางให้พี่น้องไปวิเคราะห์อยู่ครับพี่น้องก็วิเคราะห์เอาเองครับ ให้โปรดใช้วิจารณญาณหลายๆครับในการรับชมครับพี่น้องครับ
อ๋อ
ให้พี่น้องไปวิเคราะห์เอาพี่น้องเห็นตัวใดก็ได้ครับ
ธรรมดาพิเศษ
นี่แหละครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แอดก็คือพอแค่นี้นะครับนะ ถ้าพี่น้องถูกใจก็อย่าลืมฝาก ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ด้วยครับสวัสดีครับขอบคุณครับ